หว่านข้าวแต่หัวปีได้ทั้งข้าวได้ทั้งหญ้าครับพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องหว่านข้าวละลา ได้แต่หญ้าบ่มีข้าวนี่ตัวอย่างนะครับให้พี่น้องเลือกเอาครับหว่านข้าวลาอย่าหาทำเด้อพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับเก็บผักหักฟืน Channel นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ มื่อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสองมิตินะครับ กล้องทั้งหน้าที่อยู่ทางฝั่งขวาผมเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ที่หว่านข้าวละลานะครับ ด้านหลัง เป็นพื้นที่ที่หว่านข้าวตั้งแต่ต้นปีนะครับอาจจะบ่ถึงต้นปีก็มาอยู่ระหว่างกลางๆนะครับให้พี่น้องลองเปรียบเทียบเบิ่งสองอย่างว่ามีความแตกต่างกันจังไดคลิปนี้ผมให้สโลแกนคำว่าหว่านข้าวแต่หัวปีได้ทั้งข้าวได้ทั้งหญ้าถ้าหว่านข้าวละลาได้แต่หญ้าบ่มีข้าว หรืออีกคำหนึ่งคือคำว่า หว่านข้าวละลาอย่าหาทำนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมเบิ่งว่ามันมีความแตกต่างกันจังไดครับครับสำหรับพื้นที่หน้าตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่หว่านตอนละลา กับประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ กลางเดือนกรกฎาคมเนื่องจากว่า ปีนี้เป็นแปดสองหนก็เลยเฮ็ดสานะครับปัญหาใหญ่ที่ตามมาก็คือนี่คือสภาพที่พี่น้องเห็นนะครับ หว่านข้าวล่า <laughs> ว่าหว่านข้าวล่าคือหว่านข้าวล่าซ่านะครับซ่าก็เวลาอย่าหาทำอย่าหาเฮ็ดนะครับ ปัญหาใหญ่ที่เฮาพ้อ ในการหว่านข้าวละลานะครับก็คือ ส่วนหนึ่งนะครับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ดินฟ้าอากาศฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มทีแล้วเวลาเฮาหว่านมาส่วนหนึ่งเวลาเฮาหว่านแล้วได้มือสองมือหรือหว่านปุ๊บน้ำมาเลยนะครับฝนตกมาเถ่งลงมาแซ่ข้าวที่เฮาหว่านลงไปไม่ให้ข้าวเน่าก็จะมีเป็นหลุมเป็นดอนอยู่นะครับอันนี้คือปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาถัดมาก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับก็คือมีนกนะครับนกมาหากินหลายเพราะว่า ถ้าเฮาหว่านละลานี่ส่วนใหญ่พี่น้องเพื่อนที่อยู่รอบข้างหรือทางอื่นนะครับเพิ่นหว่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือตั้งแต่ พื้นที่ของเฮาที่นี่นกพิราบนกเขานกทุกนกล่ะมันก็มาร่วมเป็นศูนย์รวมของมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือปัญหาอันถัดมา ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเขามันขึ้นซ่าพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่เนี่ย มันจะขึ้นห่างๆแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็บ่เขียวนะครับมันจะงอกโบราณเพิ่นว่า มันงอก สมัยก่อนเฮาตกกานะครับถ้าตกละลานี่เขามันจะขึ้นขึ้นซ่าต้นกาเฮาขึ้นซ่าแล้วก็ออกมาในลักษณะว่าเป็นสีมนๆ ขาวๆปนๆเขียวๆนะครับก็เห็นว่ามันหัวงอก มันเกิดจากว่าสภาพอากาศที่มัน มีความเย็นแล้วดินมันเย็นแล้วว่าง่ายซะ การปลูกพืชนี้ยังก็ตามนะครับถ้าหากว่าไม่เห็นได้ฤดูฝนช่วง กลางฝนหรือ ช่วงฝนเร่งๆก็จะประสบปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับปลูกนี่ครับปลูกพืชก็ขึ้นช้านะครับดังนั้นต้นมือนี้ก็เลยมาให้พี่น้องได้เห็นว่าหว่านซาซานี่ปัญหาหลายอย่างเอาที่นี่จะให้พี่น้องได้เบิ่งอันซุ่มหว่านแต่หัวปีนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันจังได อันนี้หว่าน จะเรียกว่าแต่หัวปีกับบ่แม่นนะครับ คือ หว่านประมาณ เดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยครับประมาณเนี่ย อ่าถือว่าแปดสองหนก็รู้สึกว่าจะช้าในอยู่แต่ตัวนี้ก็ถือว่าหว่านก่อนเมื่อกี้นะครับเข้าก็ขึ้นใน ช่วงที่มีแดดมาพอสมควรนะครับแต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่า หญ้าครับพี่น้องเบิ่งแต่ละ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆว่าหญ้าอีหยังอีหยัง มันมาเบิดนะครับ บางปีก็บ่มีหญ้าพวกนี้นะครับบางปีก็มาพรึบนะครับแล้วก็มีหญ้าใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอด นี่คือปัญหาใหญ่มันสิ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือแก้ปัญหาเรื่องหญ้านะครับแก้ปัญหาเรื่องหญ้ามันทำได้หลายวิธีครับก็คือใส่วิธีการ เป็นมิตรกับธรรมชาติก็คือตัดใส่เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับทีนี้เราก็ต้องไปจ้างแรงงานไร่ละประมาณสามร้อยบาทนะครับ แพงกว่าไถอีกได้พี่น้อง แพงกว่าไถเพราะว่าไถนี่สองร้อยกว่าบาทจ้างแรงงานมาตัดแล้วก็หายาอีกต่างหากนะครับถ้าเราจะใส่ยาฆ่าหญ้าก็คือ มันจะเฮ็ดให้มีสารพิษตกค้างนะครับ มันจะมีสารพิษตกค้างเราก็บ่ค่อยนิยมใส่กันนะครับบางเทื่อเราก็เอามากินบ้างนะครับไปขาย ขายก็เฮ็ดให้พี่น้องผู้เพิ่นซื้อไปบริโภคได้รับสารพิษไปนำมันอาจจะหน่อยจะหลายแล้วแต่สัดส่วนนะครับก็บอกง่ายคือว่ามันมันบ่ดีนั่นเองนะครับอันนี้ให้พี่น้องได้เห็นว่าการหว่านข้าว ตั้งแต่ต้นปี กับปลายปีมันมีความแตกต่างกันนะครับคลิปนี้ยังให้สโลแกนว่าหว่านข้าวล่าอย่าหาทำมาสั่นนะครับก็เป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องเด้อผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ นี่อีกตัวหนึ่งละครับเป็นพื้นที่ที่หว่านตอนละลานะครับ แปดสองหนทำเส้นเป็นเหตุ หว่านข้าวลาบริเวณที่เป็นน้ำขังอยู่นี่นะครับเกิดจากเวลาเฮาหว่านไปแล้วได้มือสองมือฝนมานะครับน้ำก็มาขังเฮาระบายบ่ได้ ข้าวกาที่เฮาหว่านลงไปนะครับมันก็จะเปื่อยตายเน่าตายบางเทื่อบ่ทันได้โผล่ออกมาจากดินนะครับก็ เน่าเสียไปเลยก็เฮ็ดให้พื้นที่ตรงนี้ว่างนะครับ ตัวนี้ก็เกือบไร่นึงคิดแล้วก็มันได้ประมาณจักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพื้นที่ที่มันมีข้าวงอก นอกนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าเสียละครับ ก็คือปัญหาใหญ่ของมันนะครับ ที่นี่เขาซุ่มขึ้นอยู่แล้วนั่นก็บ่แม่นว่ามันจะทีพ่อจะเอามาสามได้นะครับ ถ้าเขาที่เฮาหว่านไว้ก่อนน่ะมันทีเป็นยอมเป็นยอมเฮาก็สามารถถอนมาสามคือมาซ่อมแซมในส่วนที่มันมีปัญหาจังซี่นะครับได้แต่นี่เฮาหว่านหลากับปัญหาอีกแล้วว่าเขามันขึ้นได้บ่เต็มที่นะครับจะหาตัวมาซ่อมแซมก็บ่ได้ก็เลยต้องว่างไปสิครับเสียพื้นที่เสียเวลาไปอีกหนึ่งปีนะครับอันนี้คือฉายภาพไปเห็นให้พี่น้องได้ฮู้ว่าหว่านข้าวตอนละหลาอย่าหาทำนะครับปัญหามันหลายสรุปอีกทีนึงว่าปัญหาหว่านข้าวหลานะครับหนึ่งหว่านข้าวหลานั่นนกหนูปูปีกมันหลายมันมาลุ่มกินข้าวเฮานะครับอันที่สองกะมันบ่ออกเต็มที่นะครับบ่ออกเต็มที่เนื่องจากว่าฝนตกมาแล้วก็มามีน้ำขังจังซี่ล่ะครับเฮ็ดให้ต้นกล้าต้นเขามันเน่าอันที่สามก็คือ เมื่อบ่มี ข้าวขึ้นหญ้าก็ขึ้นเต็มนะครับ และอันที่สี่ก็คือข้าวที่มันออกมานั้น มันจะหัวงอกนะครับ ต้นงอกต้นขาวต้นบ่สมบูรณ์บ่แข็งแรงว่าง่ายซะ นี่แหละครับก็เฮ็ดให้คุณภาพของข้าวหรือนาที่เฮาเฮ็ดนั่นมันบ่ได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องเด้อให้เลือกเอาว่าเฮามักแบบใดมักแบบต้นปี กลางปีหรือปลายปีนะครับมื้อนี้ผมแค่เป็นสื่อกลางให้เห็นว่าตัวเองประสบปัญหาแล้วเกี่ยวกับการทำนาล่า <laughs> นะครับก็เลยเอามาฝากพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสำหรับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ที่มาชมช่องของเฮานะครับ เก็บผักหักฟืน Channel เป็นช่องน้องใหม่ต่อจากสุทธิชาติการ์เด่นนะครับพี่น้องเขามาพบเห็นก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับมีอย่างดีๆกับคอมเมนต์มาครับทั้งหมดที่กล่าวมานี่เป็นแค่ความคิดเห็นถ้าพี่น้องมีข้อเสนอแนะดีๆก็ฝากคอมเมนต์มาขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ